ดูนะครับ นะ ไม่ว่าเขาจะชกแรงนะอันนี้ชกเบาเลือกได้หมดนะตุ้มตุ้มตุ้มเลือกได้หมดนะพอเขารู้ทางนะ เปลี่ยนตุ้มตุ้มนะเอาอันนี้ไม่ถูกไม่ได้ก็ไม่ต้องทำเพราะเดี๋ยวเขาจะแก้เอาที่เราถนัดตุ้มตุ้มพอบล็อกตุ้มตุ้มตุ้มเห็นไหมเราจะเข่าตรงไหนก็ได้ เราเป็นฝ่ายคุม เห็นไหม
อืม
ให้เขาลงในจุดที่เราต้องการเท่านั้น นะอย่าให้ไปลงทางอื่น
อืม
เห็นไหม นะ ไม่มาใช่ไหมเล่นงานปั๊บ ไม่มาเล่นงานนะ ถ้าเราต้องการให้เขามาเนี่ยเราจัดการได้ตลอด
อืม
จนกว่าเราจะได้ในลักษณะที่เราต้องการที่สมบูรณ์อันนี้ก็จะยิ่งเจ็บ
ครับ
เห็นไหมเพราะมันมีมือว่างอยู่ใช่ไหมหรือ จับไว้อย่างนี้ก็ได้จับไว้อย่างนี้ก็ได้
อืม
เห็นไหมหนีบไว้อย่างนี้ขาเนี่ยต้องหนีบเขาหลัง
ครับ
นะเพราะเขาเจ็บแล้วเขาดิ้น นะ แต่ถ้าหากว่าบังเอิญว่าเราพลาดเอกจับมือหน่อยเห็นไหม
อืม
นะเราพลาดถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยเขาจะ พยายามแก้อย่างนี้ให้มันหลุดหรือยังไงก็ได้คือให้มันหลุด
ใช่ ไปในทางเร็ว
แต่ไม่เอา นะครับเพราะเรามีสิ่งที่มันเป็นจุดเด่นของเราอยู่แล้วเห็นไหมถ้าเขาจับปั๊บก็ไม่ต้องไปทำให้มันหลุดให้มันจับไว้แน่นๆแหละยิ่งดีเอกจับไว้แน่นๆเห็นไหมยิ่งดีเราจะได้ใช้ประโยชน์จากการจับตรงส่วนนี้ไปด้วยเห็นไหม ใช้ประโยชน์จากการจับตรงส่วนนี้ไปด้วย
เข้าท่าเบสิกของพวกเรา
เห็นไหม ยิ่งแน่นยิ่งดี เห็นไหม ยิ่งแน่นยิ่งดี นะ
อืม
ไม่ต้องรีบร้อนคือมองเรื่องของการแก้ปัญหาเห็นไหมมันชอบวิ่งหนีก็มาหลักล็อกดักไว้เลย เห็นไหมเดี๋ยวพอก้นมันจะโด่งปั๊บก็กดลงไป เห็นไหมใช้การแก้ปัญหา ใช้ความเข้าใจมาแก้ปัญหา นะไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องทำแบบบูมบาม ไม่งั้นมันจะเสียอย่างเงี้ยถ้าผมไม่รีบเข้าผมเล่นงานไปทีละนิดก็ได้ เห็นไหมก็ได้หมดแหละไอ้ที่เราฝึกมาได้ทั้งหมดเลย แต่ว่า เวลาถ้าเป็นการจับกุมแบบ เจ้าหน้าที่แบบหน่วยพิเศษถ้าหากว่าผมถือปืนอยู่ เห็นไหม ผมอาจจะใช้ปืนข้างนี้
อืม
นะหรือผมอาจจะใช้ปืนข้างนี้แต่ว่าอันนี้ผิดข้างนะ ถ้าผมจะใช้ปืนข้างนี้
อืม
นะ อันนี้ก็จะว่าจะเจ็บมากละ
อืม
รันทันไหม
ครับ
นะ นะ ดูความเข้าใจเนี่ยมันจะไหลไปได้หมด อย่างนี้ก็เหมือนกัน เดี๋ยวถ้าหาว่า advance ขึ้นถ้าผม ต้องการที่จะทำให้เขาบาดเจ็บแล้วม้วน เรียบร้อยหลุด นะครับ เพราะฉะนั้น เข้าสู่การใช้งานถ้ามีอาวุธได้ แต่อันเนี้ยคือแบบคุมพูดคุยได้แล้ว หรือว่าจะไปสู่ armbar ที่เรามาตั้งแต่แรกก็ได้เหมือนกัน
อืม
เห็นภาพไหมเนี่ยเราใช้ความเข้าใจนะครับ มาแก้ปัญหาทีละนิดทีละนิด แรงใช้น้อยมาก หลักการที่ผมสอนให้พวกเราเนี่ยคือการใช้แรงคู่ต่อสู้ 70-80% ใช้แรงตัวเอง 20-30% แค่นั้นเอง นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องมีคือความเข้าใจล้วนๆเห็นไหมเวลาลงเวลาผมปล่อย นะเวลาผมปล่อยเอกมันชอบก้นโด่ง ก็กดไว้นิดนึง เห็นไหม กดไว้นิดนึง นะ ใช้ตัว บังคับเนี่ยดูมือ เห็นไหม ใช้ตัวดันเขาก็เจ็บใช้มือกด เขาก็เจ็บแต่มันหลุดเราก็เลยอาจจะต้องใช้มือช่วยนี่เห็นไหมผมใช้ความเข้าใจล้วนๆนะหรือถ้าหากว่า
อืม
ผมไม่ปล่อยแขนข้างนี้ แล้วผม มาเอาแขนข้างนี้
อืม
เห็นไหม
อืม
ก็นั่งคุยกันได้
อืม
ทั้งวี่ทั้งวันเลยทีนี้ นะเวลาอยากจะให้เขาเจ็บก็ กวัดมือตัวเอง ใช่ไหมคุณมองภาพออกไหมเนี่ยมันก็เป็นท่าที่สี่ใช่ไหม แต่ถ้าอย่างเงี้ยมันไม่สวยมันไม่ดูกับเป็นศิลปะ ความเข้าใจที่มันลึกซึ้ง ทำให้เราสบาย นะแต่ถ้าแบบเนี้ย นะ มันทำได้ แต่มัน หรือว่าอย่างนี้ นะ ก็ได้ หรือเพียงแค่ กดตรงส่วนนี้นะ ดันกับแขนของเขา ก็ได้อันนี้เป็นท่าที่เท่าไหร่
อืม
นั่นแหละเห็นไหมหนึ่ง ส่วนอันนี้ก็หนึ่งเหมือนกันแต่เราใช้ส่วนนี้มากดเห็นไหม คนที่ตัวใหญ่ เขาก็อย่างเอกบางทีเอกจะตึงง่ายจะดิ้นง่ายเห็นไหมอ่ะทีนี้ถ้าเราไม่อยากจะปล่อยตรงส่วนนี้ คือเหมือนกับว่าล็อกไว้ตลอดอ่ะ นั่งคุย ก็กดอยู่ตลอด ไหมศอกกดหลัง ได้ตลอด
อืม
เห็นไหมหรือเอาขาสอดขวางไว้เลย ก็ได้เปลี่ยนมานั่งตรงนี้ แล้วก็ดัน เห็นไหมโอเค หมด
อืม
เพราะฉะนั้นสังเกตดูว่าพอเราเข้าใจหลักการล็อกเราก็ไล่วน1 2 3 4นี่แหละ แต่ว่า คนถูกล็อกอาจจะ สะบักสะบอม นะครับแต่ว่าพอเราเข้าใจเนี่ยเรากำหนดได้เรื่องของความดุดันความรุนแรง นะมาครับวอร์ม วอร์มเน้นในเรื่องของท่าล็อก1 2 3 4ท่าล็อกท่าแก้ของตัวเองครับ อ่ะ follow